พี่ๆสื่อมวลชนนะคะเหล่าบรรดาดีไซเนอร์แล้วก็ fashionista ทุกคนค่ะแพตตี้นะคะอนัญญพัฒน์อภิสิทธิยกุลค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ และต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าว ELLE Fashion Week 2025 ณ สุราลัยชั้น 7 ไอคอนสยามแห่งนี้ค่ะ ELLE Fashion Week 2025 ค่ะ ถือเป็นการสร้างปรากฏการณ์ FASHION SHOW ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะ กับที่สุดของ FASHION SHOW ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดย ELLE และ Elle Men Thailand นิตยสารชั้นนำระดับโลก ลิขสิทธิ์จากประเทศฝรั่งเศส ได้ร่วมมือกับไอคอนสยาม Destination แห่งการช้อปปิ้งและไลฟ์สไตล์ระดับโลก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยถือเป็นพันธมิตรหลักที่สำคัญนะคะในการร่วมกันสานต่อพันธกิจในการเป็นพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ แล้วก็ร่วมกันผลักดันศักยภาพของดีไซเนอร์ไทยให้ก้าวสู่เวทีสากลค่ะ โดยได้เนรมิตนะคะ พื้นที่ค่ะ River Park ไอคอนสยามแห่งนี้ให้กลายเป็นแฟชั่นรันเวย์สุดตระการตาค่ะ โดยแน่นอนค่ะ งานในครั้งนี้นะคะก็จะทำให้คนแฟชั่นทุกๆท่านในที่นี้เนี่ยได้หลงใหลไปกับการนำเสนอผลงานของดีไซเนอร์ชั้นนำระดับประเทศ โดยคอนเซ็ปต์ของปีนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าสร้างสรรค์แล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ โดยมีชื่อว่า Life A Seed of Creativity The Future of Fashion นั่นก็คือการเติบโตนะคะของเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดสร้างสรรค์ของดีไซเนอร์แต่ละแบรนด์ค่ะ ที่จะมาเป็นตัวขับเคลื่อนสร้างความแตกต่างให้กับโลกแฟชั่น ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยพลังนะคะที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และในความเป็นตัวของตัวเองของแบรนด์แต่ละแบรนด์ค่ะ โดยปีนี้นะคะงาน ELLE Fashion Week 2025 ของเราค่ะ จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 พฤศจิกายน ที่ River Park ไอคอนสยามแห่งนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเรายังมีพันธมิตรชั้นนำอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Bobbi Brown แบรนด์เครื่องสำอางระดับโลกที่เชื่อมั่นเรื่องความสวยเรียบง่ายอย่างเป็นธรรมชาติ ให้คุณมั่นใจขึ้นในแบบที่คุณเป็นค่ะ Don Julio Luxury Delica อันดับหนึ่งของโลกสำหรับทุกการเฉลิมฉลอง มาดามฟิน น้ำหอมสัญชาติไทย ที่รังสรรค์กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ นึกถึงความหอม นึกถึงมาดามฟิน และ SLC Clinic and Hospital สถานเสริมความงามอันดับหนึ่งของไทย ที่ได้รับการยอมรับด้วยประสบการณ์ของทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 21 ปี Expert ประเทศไทยหรือ Expert Thailand ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า อัจฉริยะระดับพรีเมียมไฮเทคค่ะ ต้องบอกว่าฟังมาขนาดนี้แล้วแพทตี้เชื่อว่าทุกท่านในที่นี้เนี่ยคงอยากจะทราบนะคะถึงที่มาที่ไป แล้วก็แรงบันดาลใจที่อยู่เบื้องหลังการจัดงาน ELLE Fashion Week 2025 ค่ะ ซึ่งบุคคล นะคะที่จะมาเล่าถึงเรื่องนี้ได้ดีที่สุด คงเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากผู้บริหารของเราค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ พบกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Mass Digital จำกัด คุณอาลีซีอานีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
Good morning. Hello, everyone, friends, partners, Kun Pam, Kun Supot. Thank you, everyone, for being here. So welcome to ELLE Fashion Week, the 27th edition of Thailand's premier event, showcasing the country's diverse and creative scene. For those who don't know ELLE, ELLE is a platform of 360 degree, of course, with a super powerful online platform of more than 15 million audience monthly. But also, we focus on working with talents, whether they are photographers, whether they are graphic designers, art directors, but also designers, fashion designers. ELLE has empowered young designers and launched successful careers, continuing to support next generation of fashion. And I think for those who know the industry, a lot of designers became famous when they started with ELLE Fashion Week. This year, you've heard the theme, celebrating the fusion of tradition and innovation with 14 talented designers that are showcasing their unique perspective and bold ideas. So first, I'd like to say thank you for the designers. Thank you for all of you for believing and trusting ELLE again this year. And this year we have something a bit special. We're doing something with ELLE Men for a special show focusing on men's fashion, highlighting the latest trend and style that redefine modern masculinity. I think it's quite interesting because men's fashion is really growing, and I encourage all the designers to think about men's to wear. <laughs> You know, sometimes it's difficult for men's to find nice pieces. I can't not mention this venue. So Icon Siam, it's not just a shopping mall, it's a landmark in Thailand. And we're so proud to host this Fashion Week in this location because as much as in Singapore they have Marina Bay Sands, in Thailand we have this amazing location and we should be proud to create beautiful things here. So we are absolutely proud to celebrate fashion and art here. So thank you for all the designers, for our partners, for Icon Siam, and all the sponsors for making this together. Let's celebrate the power of fashion to inspire, innovate, and unite. Thank you.
ต้องขอขอบคุณนะคะคุณอาลีเซียนี่นะคะสำหรับการกล่าวต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะแล้วก็คุณอาลีเซียนี่ก็ได้กล่าวนะคะว่า ELLE ของเราเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่นิตยสารแฟชั่นแต่เราคือแพลตฟอร์มแบบ 360 องศาค่ะที่สนับสนุนนะคะนักคิดครีเอทีฟนะคะนักสร้างสรรค์ใหม่ๆนะคะรวมไปถึงช่างภาพแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาสัมผัสนะคะแล้วก็สนับสนุนดีไซเนอร์หน้าใหม่กันบ้างค่ะแล้วก็มีความภาคภูมิใจเหลือเกินที่ได้เป็นพันธมิตรนะคะกับไอคอนสยามซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าแฟชั่นและอาร์ตมารวมตัวกันแล้วเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนกับงาน ELLE Fashion Week 2025 ค่ะและในลำดับถัดไปค่ะอย่างที่แพตตี้บอกนะคะว่าการร่วมมือกันในครั้งนี้เนี่ยเราร่วมมือแล้วก็สานต่อพันธกิจในการเป็นพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจแล้วก็ร่วมผลักดันศักยภาพของดีไซเนอร์ไทยให้ก้าวไกลสู่เวทีสากลกับไอคอนสยามดังนั้นถัดไปนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัดคุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลพูดถึงความร่วมมือในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้บริหาร Max Digital นะครับคุณอาลีนะครับแล้วก็คุณแปมนะครับแล้วก็ ดีไซเนอร์ทุกท่านนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับก็ต้องบอกว่าในฐานะที่เป็น partner หลักของ ELLE นะครับ เรามาร่วมกันจัด ELLE Fashion Week ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับซึ่ง ปีนี้ก็แน่นอนครับเราจะจัดที่ River Park นะครับบนชั้น G ไอคอนสยามด้านนอกนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยต้องพูดว่าเราประสบความสำเร็จมากนะครับที่สร้างประสบการณ์ต่างๆมากมายให้กับลูกค้าเรานะครับในฐานะที่ เราเป็น Global Experiential Destination นะครับ จริงๆแล้วไอคอนสยามเนี่ยเราสร้างแพลตฟอร์มในการ เชื่อมต่อดีไซเนอร์นะครับประเทศไทยนะครับรวมถึงแบรนด์ระดับโลกแล้วก็ลูกค้าต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาในไอคอนสยามเนี่ยได้เห็นความสามารถของดีไซเนอร์ไทยนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นครับว่าเราสามารถที่จะยกระดับนะครับดีไซเนอร์ไทยไปสู่ระดับสากลได้อย่างยั่งยืนนะครับ ปีนี้เองเราก็เอาดีไซเนอร์ไทยนะครับที่อยู่บนแบรนด์ Icon Craft ของเรานะครับบนชั้น 3 ชั้น 4 ของไอคอนสยามเนี่ยมาร่วมรังสรรค์ สร้าง แรงบันดาลใจผ่าน FAShion SHOW ในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อตอกย้ำในเรื่องของความสามารถของดีไซเนอร์ของไทยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมคิดว่าไอคอนสยามนะครับมีความตั้งใจในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับผ่านอุตสาหกรรมมากมายนะครับเช่นอุตสาหกรรมแฟชั่นเป็นต้นนะครับเรามั่นใจว่า เราสามารถที่จะนำพาดีไซเนอร์ไทยนะครับให้ก้าวไปสู่ในระดับสากลนะครับอย่างยั่งยืนนะครับขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลนะคะ กับการกล่าวถึงความร่วมมือนะคะ ในการขับเคลื่อนแล้วก็ยกระดับอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย